สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาทำการวิเคราะห์พื้นผิว Surface Analysis นะคะ เราจะใช้ข้อมูลของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ให้เราทำการ add ข้อมูลที่มีชื่อว่า DEM ค่ะ ค่ะ ในที่นี้เราก็ add เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการเพิ่มสีให้ contour ไปที่ Windows ค่ะ เลือก Image Analysis นะคะ แล้วก็คลิกที่ DEM ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำการเลือกสีที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้สีที่เราต้องการแล้วนะคะ หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการสร้างเส้น contour นะคะ คลิกเครื่องหมายถูกที่หน้าชั้นข้อมูล DEM ค่ะ และกดที่เครื่องมือ Create Contour นะคะ ค่ะ เราก็เลือกเครื่องมือนะคะ ที่ชื่อ Create Feature นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลากลงจุดที่ต้องการ ภาพก็จะแสดงขึ้นในพื้นที่ที่ชัดเจนนะคะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์แนวการมองเห็น Line of Sight นะคะ การ การกดทำการกดที่เครื่องมือตามรูปได้เลยค่ะ ค่ะ ไปที่เครื่องมือนะคะ ที่ชื่อ Create Line of Sight นะคะ ทำการลากเส้นลงในพื้นที่ที่เราต้องการได้เลยค่ะ จะปรากฏเส้นที่มีสีขึ้นมานะคะ สีแดงคือจุดที่ไม่สามารถมองเห็น สีเขียวคือจุดที่เราสามารถมองเห็นได้ และจุดสีน้ำเงินค่ะ คือพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวาง ไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์ทิศทางการไหล ค่ะหัวข้อนี้นะคะ เราก็ไปทำการคลิกที่เครื่องมือนะคะ ทำตามวิดีโอของเราได้เลยนะคะ เครื่องมือนี้ชื่อว่าเครื่องมือ Create Steep Steeped Path นะคะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายบวกอย่างนี้ให้เรานะคะ คลิกลงพื้นที่ ที่ไหนก็ได้นะคะ ตรงจุดที่มีพื้นที่นั้นๆ ค่ะเมื่อเราคลิก ไปหลายๆครั้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นเส้นน้ำแบบนี้ให้เราปรากฏเห็นนะคะ หัวข้อต่อไปนะคะ จะเป็นการแสดงภาพตัดขวางโปรไฟล์นั่นเองค่ะ ค่ะ ให้เราทำการคลิกที่เครื่องมือนะคะ แล้วไปลากเส้นลงบนพื้นที่ ค่ะ ให้เราไปคลิกที่เครื่องมือที่ชื่อ Interpolate Line นะคะ เสร็จแล้วก็ คลิกที่จุดเริ่มต้น และดับเบิลคลิกที่จุดสุดท้ายได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเราสร้างภาพเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราสร้างเส้นเสร็จแล้วให้เราไปที่โปรไฟล์กราฟค่ะ ค่ะ เราก็จะได้กราฟขึ้นมาในรูปแบบแบบนี้นะคะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ จะเป็นการหาความลาดชันหรือ slope นั่นเองค่ะ ให้เราไปที่ Search นะคะ แล้วก็หาเครื่องมือที่ชื่อว่า Slope ที ดี Analyze นะคะ ค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ เราจะทำ slope ให้เป็นค่าองศาทำการตั้งค่าตามวิดีโอได้เลยค่ะ Input นะคะ ให้เราเลือก Dem นะคะ แล้วก็เลือกที่ Save ได้เลยนะคะ ตั้งชื่อเป็น slope นะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ ค่ะผลลัพธ์ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็เป็นการเสร็จนะคะ แบบที่สองนะคะ เราจะทำ slope ให้เป็นค่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ทำการตั้งค่าตามวิดีโอได้เลยค่ะ ค่ะ Input นะคะ เลือกเป็น DEM เหมือนเดิมนะคะ เลือกที่ Save นะคะ ตั้งชื่อเป็น slope สองนะคะ ค่ะ ตรง Output นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ กดโอเคค่ะ ค่ะ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หัวข้อต่อไปนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์ทิศทางการหันเหของความลาดชันนะคะ Aspect นั่นเองค่ะ ไป search นะคะ เครื่องมือที่มีชื่อว่า Aspect เอ่อ ทรี ดี Analyze นะคะ
คลิกซ้าย เหลืออันนี้
ค่ะ ช่อง Input นะคะ ให้เราเลือกเป็น DEM นะคะ Output นะคะ ให้เราเลือกที่ Save ได้เลยนะคะ ตั้งชื่อเป็น Aspect นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการวิเคราะห์การตกกระทบของแสงหรือ Hue Shape นั่นเองค่ะ ไป search นะคะ หาเครื่องมือที่มีชื่อว่า Hue Shade นะคะ ต้องเป็น ทรี ดี Analyze ด้วยนะคะ ค่ะ Input นะคะ เป็น DEM เหมือนเดิมค่ะ เลือกที่เก็บที่ save ได้เลยนะคะ ตั้งชื่อเป็น Hue นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการวิเคราะห์พื้นที่การมองเห็นหรือ View Shade นั่นเองค่ะ ทำการแอดข้อมูลในไฟล์ของจังหวัดกาญจนบุรีที่มีชื่อว่า ในที่นี้นะคะ เราก็แอดข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราไปที่ Search ค่ะ หาเครื่องมือที่มีชื่อว่า View Shade ทรี ดี Analyze นะคะ ค่ะ Input นะคะ เป็น DEM เหมือนเดิมค่ะ ส่วน Input อีกอันหนึ่งนะคะ เป็น Observer ค่ะ เลือกที่เก็บที่ Save นะคะ ตั้งชื่อเป็น View นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดโอเคค่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ดังภาพนะคะ สีเขียวคือพื้นที่ที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ ส่วนสีชมพูคือพื้นที่ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเองค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการประเมินปริมาณในการขุดและถมที่นะคะ Cut and Fill นั่นเองค่ะ ไปที่ Search ค่ะ เราก็จะไป search หานะคะ เครื่องมือที่มีชื่อว่า Surface นะคะ ทรี ดี Analyze นะคะค่ะ Input นะคะ เลือกเป็น DEM นะคะ เลือก Output นะคะ เลือกค่ะ ให้เราตั้งหัวข้อเป็น Volume นะคะ กด Save ค่ะ ต่อไปเราก็กดโอเคได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปคลิกขวาที่ Volume ค่ะ
Open แอล ซี บี
แล้วก็ไปที่ Open นะคะ ค่ะ ก็จะปรากฏตารางแบบนี้ขึ้นมานะคะ ตารางนะคะ ก็จะแสดงค่าออกมานะคะค่ะ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ